บรรยากาศงานแสดงโชว์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนนี้ทำเอาแฟนคลับน้ำตาคลอเบ้ากันเลยค่ะ เมื่อบอสโจทำเซอร์ไพรส์เพชรสหรัฐ พร้อมเผยความในใจที่ได้ยินแล้วทำเอาซึ้งน้ำตาไหล การทำเซอร์ไพรส์นั้น บอสโจได้ปล่อยให้เพชรสหรัฐร้องเพลงบนเวที แล้วบอสโจก็แอบลงจากเวทีแบบเงียบๆ เพื่อไปเอารถมินิมาเซอร์ไพรส์เพชรสหรัฐที่อยู่บนเวที เมื่อเพชรสหรัฐร้องเพลงเสร็จ บอสโจจึงขับรถไปอย่างหน้าเวที พร้อมพูดกับเพชรสหรัฐว่า พี่เพชรครับ นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ผมมอบรถให้พี่ครับ ผมอยากตอบแทนพระคุณพี่เพชรที่ทำให้ผมมีวันนี้ และทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีวันนี้ได้ด้วยเช่นกัน บอสโจก็ขึ้นเวทีและพูดถ้อยคำสุดซึ้งประทับใจ มันเป็นความในใจที่บอสโจอยากจะบอกกับเพชรสหรัฐมานานมากแล้ว บอสโจได้กล่าวประมาณว่า ผมเคยประสบพบเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต หันไปหาใครก็ไม่มีใครช่วย ในตอนนั้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รอมๆแร่ๆ ไม่ได้เป็นวงที่ดังมากมาย เป็นวงเล็กๆที่กำลังประสบกับปัญหา กระแสตอบรับไม่ดีเท่าไหร่ นางเอกนักร้องหมอรำทยอยกันออกจากวง ผมไม่รู้จะทำอย่างไร ตอนนั้นมืดแปดด้านไปหมด แต่มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเชิญให้ผมไปร้องเพลงที่เขาแต่ง ผมจึงตอบไปว่าจะดีหรอ เสียงผมไม่ได้ดีนะ เขาก็ยืนยันยังไงก็ต้องให้ผมร้องเพลงนี้ให้ได้ และเพลงนี้ก็เป็นกระแส ตอนนั้นพี่ยื่นมือเข้ามาช่วยผม แบบไม่หวังสิ่งตอบแทน ตอนนี้ผมขอให้พี่คืนบ้าง ทำเอาแฟนๆ น้ำตาคลอเบ้าเลยค่ะ กับคำพูดของบอสโจ แล้วเพชรสหรัฐก็ตอบกลับว่า ผมชื่นชมในตัวของบอสโจ บอสโจเป็นคนที่เสียงดีอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะไม่ได้ฝึกฝนเท่าที่ควร ชื่นชมที่เขาเป็นคนดูแลครอบครัว ดูแลแม่ การที่เราดูแลบุพการี จะทำให้ชีวิตเราไม่ตกต่ำ แต่มันจะมีจุดหักเหในชีวิตที่ทำให้ชีวิตร่วง เหมือนกำลังจะตกเหว แต่ในท้ายที่สุดเราก็ปีนขึ้นมาได้อย่างสง่าผ่าเผย ผมขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความสำเร็จของบอสโจ และการที่บอสโจมีครอบครัวที่น่ารัก บอสโจจึงกล่าวจบว่า ขอขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านที่มาชมการแสดงในคืนนี้ และแฟนคลับทุกๆท่านที่คอยติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอด พระคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลย และระหว่างที่นั่งในรถบอสโจก็เผยความในใจอีกว่า รู้สึกตื้นตันใจที่วันนี้ได้ทำสิ่งที่อยากทำ กระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟีเวอร์ทำให้คนอีกหลายๆคนมีงานทำ ถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ วันนั้นพี่เพชรเอาเงินแสนมาให้ผม วันนี้ผมเลยเอาเงินแสนคืนให้ พี่เพชรให้ผมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมก็แค่อยากตอบแทนพระคุณที่ได้รับ เขาเป็นทั้งพี่ชายและครูของผม พี่เพชรมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และที่ผมจะไม่ลืมเด็ดขาดคือ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทำให้ผมมีวันนี้ ผมจะไม่มีวันลืมพระคุณเลยครับ